พี่น้องคนไหนนะคะ เกษตรกรที่อยากหันมาปลูกอินทผลัมเนี่ยคิดบ่ออกว่าสิปลูกอิหยังก็ลองเบิ่งก็ได้ค่ะลองเบิ่งซะก่อนอย่าไปคิดว่าปลูกแล้วสิไปขายไสลองปลูกซะก่อนปลูกให้มันได้ซะก่อนบ่อึดดอกหม้องขายค่ะ
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ คลิปนี้ นามีพาพี่น้องมาชมสวนอินทผลัมนะครับผม พาพี่น้องมาที่ไร่ทิติยาอินทผลัมเนื้อเยื่อนะครับพี่น้องครับ พิกัดบ้านคำลองตำบลทาลี อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นเนื้อเยื่อ 100% นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมา ขอความรู้ จากคุณพี่ตายนะครับเจ้าของสวน เป็นผู้พาพี่น้องเฮาเยี่ยมชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ตายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์ไหนครับพี่
เป็นพันธุ์บาฮีจ้ะ บาฮี
เนื้อเยื่อ
ใช่ค่ะ สีเหลืองค่ะ บาฮีมันสิมีสีแดงกับสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ
เป็นของแลบใดพี่
เป็นของอัน UAE ค่ะ
UAE
แมน
บัดนี้สวนเฮาเอาสิ เริ่มต้นพี่ตายมีแนวคิดจังไดจังไดมาปลูกต้นอินทผลัมนี่ครับ
ตอนแรกเนาะตอนแรกนะ สวนพี่ใต้นี่ปลูกยาง พารา ช่วงที่พี่ใต้สิมีความคิดที่สิเปลี่ยนเนี่ยคืออย่างตอนนั้นราคามันตกเนาะ ราคามันตกต่ำก็เลยว่าลองหาพืชตัวใหม่นะ มาแทนอย่างอะราคามันสิดีกว่านี้จังซี่นะก็เลยไป search หา ข้อมูล ในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ ก็เลยได้ไปพ้อนี่ล่ะอินทผลัมนี่ล่ะห่วย ราคามันก็โดนใจแท้จังซี่นะก็ลองเอามาปลูกเบิ่ง ตอนแรกเพิ่นก็ว่ามึงเป็นบ้าบ่มึงตัดยางทิ่มว่าซั่นยางจนว่าได้กรีด ยางตอนนั้นปลูก11 ปีแล้วเด้ค่ะ ช่วงตัดอ่ะได้11 ปีแล้ว
โสตัดถิ่มเลย
โซตัดทิ่มเลย บ่เอาไว้ <laughs> ราคาตอนนั้นอยู่10 กว่าบาทค่ะ ค่ะราคา10 กว่าบาทนะมันบ่พอกินอ่ะมันบ่พออยากพอกินก็ว่า ก็เลย
เนื้อที่ตรงนี้จักไรครับพี่ไต
ค่ะ หน้าที่ตรงนี้น่ะ8 ไร่ค่ะ
8 ไร่
แม่นค่ะ
ณปัจจุบันเฮามีจักต้นครับ
185 ต้นค่ะ
185
ใช่ ปลูกไม่ปลูกเพิ่มตอนแรกน่ะก็ลงพร้อมกันเบิดแล้วค่ะแต่ว่าที่ได้ขุดออกเนี่ยคือช่วงนั้น คือการเจริญเติบโตมันบ่ทันหมู่ไหมคะคือ อาจสิมีปัญหาอยู่รากเป็นเชื้อราอิหยังซี้
โอ้อาจสิบางต้นเพิ่นสิบ่แข็งแรง
แม่นแม่นค่ะก็เลยต้องได้ขุดถิ่ม ก็เลยเอาต้นใหม่มาใส่สั่งมาใส่ใหม่ จากแล็บอันเก่าล่ะ UAE
บาดนี้ระยะ การปลูก
ระยะการปลูก8คูณ8ค่ะ8คูณ8เมตร มันก็สิสะดวกกับการบริหารจัดการจักหน่อยเพื่ออนาคตว่าอันเป็นพืชที่ว่าอายุยืนจักหน่อยไหมคะเพื่อว่ามีรถมีหยังเข้ามาจั่งซี้
8 คูณ 8
ต่อไปเนาะมันเป็น มันอาจสิสูงขึ้นเนาะอาจสิขึ้นบ่ได้อาจสิมีรถกระเช้าอิหยังซี้น่ะค่ะเวลาเราเข้าเราออกซี้มันก็สิสะดวกจั่งซี้นะ ค่ะ
มันสิบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ป๊าดบาดนี้
ค่ะ
ที่เราเห็นผลผลิตตอนนี้พี่ อายุ ผสมได้โดนปานใดแล้วครับได้หน่วยใหญ่ซ้ำเนี่ย
อายุ ผสมน่ะวันที่เนี่ยค่ะ มาเบิ่งแถบสีวันที่12เดือน2เนี่ยเวลาเฮาผสมเฮาค่ะเฮ็ดแถบสีไว้แม่นค่ะแถบสีไว้เฮาสิได้รู้ว่าเฮาผสมมื้อใด
โอ้เราต้องเขียนไว้ โอ้ต้องเขียนโค้ดไว้แต่ละจันเลยแม่นบ่ครับ
12 เดือน 2 แม่นค่ะเวลาเฮาเก็บเกี่ยวน่ะ สมมุติว่าถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวมาเนาะเฮาสิบ่ได้ว่ามาเปิดเบิ่งมันสุกบ่จั่งซี้นะคือสมมุติว่าอันนี้สุกแล้ว ไอ้จั่นใดแน่ที่ผสมพร้อมกันจั่งซี้เฮาก็สิตัดพร้อมกันไปเลยใช่ไหมคะ
โดนปานใดพี่บัดนี้อายุเพิ่นจังสิได้พอเก็บเกี่ยว
150วันถึง160วันก็แล้วแต่แสงเด้ค่ะคือเฮานี่ เฮาคุมถุงสิแม่นบ่ เฮาก็ต้องมาดูแลมาเปิดเบิ่งว่ามันสิมีลูกร่วงบ่ส่วนมากมันสิร่วงเลยค่ะมันสิเบียดกันนะ มันสิเบียดกันร่วง เฮาก็มาพีเบิ่งเนี่ยเฮาก็มาไล่ๆๆเบิ่ง ถ้ามัน
เฮากะจังไดครับแต่ละเส้นนี่เอาเฮาเอาไว้จักลูกพี่
อันนี้สิเอาไว้หลายอยู่ค่ะปีนี้เพราะว่ามันออกหน่อย
อุ้ยหน่อยพะนะพี่น้อง <laughs> ปาดบานนั้นพี่เรายังว่าหน่อยอยู่เอา
มันออกหน่อยปีนี้มันออกหน่อยนะคะปีที่แล้วน่ะ ต้นหนึ่งน่ะประมาณ12จัน ยางต่ำอ่ะ10จันแต่ว่าประสบปัญหาหลายอย่างปีที่แล้วนะ ฝนปีที่แล้วน่ะมันสิหลาย หลายแล้วบัดนี้คือเฮาเฮ็ดบ่ได้คุณภาพถุงน่ะมันบ่มีคุณภาพมันเฮ็ดให้น้ำน่ะซึมลงมาตามจันเนี่ยแล้วมันก็สิ มาเฮ็ดให้ผลผลิตนี่เสียหายมันแตกอะค่ะแตกแล้วก็เปื่อยนี่ ปีนี้ก็เลยเปลี่ยน
แสดงว่าเฮาพลาดปีกายนี่เฮาพลาดเรื่อง
แม่นค่ะพลาดเรื่องถุง
ถุง
ค่ะ ก็เลยว่าไอ้เนี่ยถ้ามันงอๆจังซี่ค่ะถ้ามันดกหลายมันก็สิงอเฮาก็มาเด็ดออก
โอ้ยพี่เป็นแต่เสียดายแท้
มาเด็ดออก เนี่ย เด็ดออกมันก็สิตรงนะคะนี่ ตรง
โอ้บ่อยเพิ่นง้อ
มันสิขาดค่ะค่ะ คือมันหลุดแต่มันสิหลุดเป็นยวงเลยค่ะเฮาอันนี้เฮาออกแค่ลูกเดียว จังซี่ค่ะนี่ มันก็สิขาด
โอ้
สิเด็ด
หาลังเทื่อเพิ่นก็สิเบียดกันเองแม่นบ่พี่
ค่ะเบียดกันเองค่ะเบียดกันเองเนี่ยมันดกเกินไปรู้อยู่ว่ามันดกแต่ว่ามัน ปีนี้มันออกหน่อยจักหน่อยก็เลยได้เอาไว้หลายไหมคะ ค่ะ
อายุต้นนี้
อายุตอนนี้4 ปีค่ะ
4 ปี
ค่ะ
เพิ่นเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่ใด
ปีที่ 3
ปีที่ 3 แสดงว่าปีกายนี่ออกแล้วก็มาออกปีนี้
แม่นค่ะ ปีกายนี่ก็ออกค่ะออกหลายกว่านี้อีกปีนี้สภาวะอากาศบ่ได้ ช่วงที่
เพิ่นมักหนาวบ่พี่
ค่ะมักหนาวค่ะมาหนาวก็ต้องมีหมอกมี ยามมื้อเช้านี่ต้องหมอกชื้นจักหน่อยเด้ถ้าหนาวแห้งๆนี่สิบ่ออก
เอ้า สั่งว่าแต่พี่น้องเอ้ยบัดอยู่บ้านเพิ่นซะแท้คือได้ยินข่าวว่าทะเลทรายพุ่นพี่
เดี๋ยวจิ <laughs> เอา มันอาจสิ
คือเพิ่นมาอยู่นำเฮาเพิ่นอยากงอแงติ
แม่นมันปรับเปลี่ยนเขาอาจสิปรับตัวบ่ทันได้เนาะ
<laughs> ป๊า
มาอยู่นำเฮาเนาะ
ดพี่น้องครับงามครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะมันดก
5 เดือนประมาณ5 เดือนเนาะพี่น้อง
อันนี้อายุ ได้3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้ว
ค่ะกรกฎาจังสิได้ฤดูกาลเก็บเกี่ยวค่ะนี่
ก็ทั้งหมดก็150 160 วัน
150 160 วันนี่ก็จะประมาณนี้ถ้าเนี่ยถ้าลูกมันร่วงเนี่ยมันจะทำให้ ลูกอื่นเน่าไปด้วยเราก็ต้อง
โอ้นั่นๆใส่กันนะพี่มันสิเป็นจังได
ค่ะ นี่ค่ะร่วงก็ต้อง ค่ะนี่ค่ะประมาณ
โอ้เบิ่งพี่น้องครับ
ร่วงมามันก็สิเน่าแต่เฮาบอกมันก็สิเป็นเชื้อรา
เพิ่นสิพาผู้อื่นเน่าตัวน่ะ
แม่นค่ะแม่นต้องมามันคอยเบิ่งคอยตรวจอยู่บ่เซาจังซี่ล่ะค่ะ
บัดนี้ปัญหาที่เฮาเจอ
ปัญหาที่เฮาเจอคือด้วงปัญหาเรื่องด้วงต้องดูแลให้ดี ค่ะใส่ใจมันคักๆจักหน่อยนะคะเรื่องต้องที่ใจเรื่องด้วง ปัญหาเรื่องอื่นเนี่ยสิบ่ค่อยมีมันเป็นพืชที่ปลูกง่ายจักหน่อยแต่ว่า มันต้องการการใส่ใจจักหน่อยนะ ด้วงเป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะส่วนมากมันที่เขาตามโคนเนี่ยถ้าหน้าฝนมากเนี่ยมันที่เขาตามโคน เขาตามโคนเขาตามซอกมาไข่ใส่ด้วงอย่างด้วง
ด้วงมันสิมีด้วงแรดก่อนแล้วก็ด้วงไฟบ่ครับด้วง
ค่ะ ด้วงงวงช้าง
งวงช้าง
ค่ะ
งวงช้างนี่เพิ่นเจาะได้อยู่บ่พี่
มันสิมา ว่างค่ะ ด้วงงวงช้างเพราะด้วงตัวลายๆเพิ่นด้วง
แม่นๆ
แม่นค่ะ
ด้วงไฟน่ะเนาะ
มันที่เขาไปไข่บ่รู้ว่ามันเข้าด้วยวิธีใดก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าหาหม่องเจาะนี่บ่พอเด้ มันส่วนมากมันสิไปนำโคนจังซี่นะโคนที่เสียหายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่มันเจาะคักๆโคนค่ะบ่รู้ว่าปากก็น้อยๆดอกแต่ว่าจะเข้าไปทางไหนสงสัยเข้าไปทางนี่ล่ะซอกดินซอกหยังนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าด้วงแรดเขานี่บ่ตาย
นั่นค่ะด้วงแล่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ด้วงแล่นน่ะกะกัดซ้ำนั่นล่ะ กัดซ้ำนั่นล่ะค่ะนะ กัด
พี่น้องครับเพิ่นสิเป็นฟุยๆนั่นเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะกัดแค่นั้นล่ะก็ได้ก็หักค่ะก็คือเฮาเห็นแล้วเฮาก็ทำลายมัน
นะครับเพิ่นสิเข้ามากัด
ก็คือเอาไม้เอาเหล็กนะคะจิ้มออกจิ้มมันออกมาแล้วก็เอา
แต่ว่าเพิ่นผู้เหี่ยวๆดวงไฟนั่น
<laughs>
เข้าไปนี่ไข่พร้อม
ค่ะ ค่ะไข่พร้อมอันนั้นน่ะซ้ำว่าถิ่มเลยค่ะน้องบ่เห็นน่ะ
นี
ค่ะ
่
ซ้ำถิ่มไปเลยนะคะ
ฝันร้ายของชาวอินทผลัมพี่เราอันเหลืองๆเนี่ยมาใส่เห็นอย่างนี้ครับ
อันเหลืองๆนี่ ให้ แมลงวันค่ะแมล
แมลงวันทองกับจอติครับ
งวันทองมันก็จ่อเด้ก็มาหลอกมัน ติดเห็นไหมมันก็ยังมีบ่ว่าสิเป็นแมลงวันบ่ว่าสิเป็นนกมาบ่ <laughs> เอ็นหอดปีก
ป่ะพี่เอาใหญ่เบิ่งทางนี้เบิ่งกันนะ
ค่ะ
แสดงว่า สวนเฮานี่ห่อกระดาษชั้นเดียวเนาะพี่เนาะ
ค่ะแมนค่ะปีที่แล้วใส่สปันบอลอยู่ค่ะ แต่รู้สึกว่ามันเอาไหมมันร้อนมันเอาเกินไป มันอบเอาบ้านเฮามันแดดคักเด้ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวผลผลิตน่ะแทบสิบ่ได้เลยเด้อค่ะ
โอ
มั้นร่วงสมมุติว่ามื้อนี้ถ่ายรูปนี่แขกมานี่โอ้ย มันจันกอดบ่หุ่มเลยนะกอดบ่หุ่มเลยอีกทิมประมาณอยู่มือสองมือนี่ โลนเต็มดินเบิดแนวได้กินรู้ว่าหยังแพะให้แพะกิน้
โอ <laughs>
เทิงเอาไปให้ลิงกุมเพราะว่าเทิงมันบ่ไหวแล้วนะบ่รู้มันเฮ็ดจังไดมันร่วงคัก
โอ
ร่วงคัก้ปีที่แล้วนะคะ
พี่หญ้านี่เฮาจัดการจังได
อันมีแต่ตัดเด้อค่ะบ่ใส่สารเคมี อยู่นี่บ่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
บ่ฉีดเลยบ่ครับ
บ่ฉีดค่ะบ่ฉีดคือ
เดี๋ยวผมสิถามอีกอันนึงมันเป็นตะอ่อนซ้อนคันยามมันฝนตก เฮาเอางัวเข้าได้บ่
พี่เลี้ยงควายอยู่นั่น
เพิ่นเข้ามากินได้บ่พี่
กินค่ะกินเฮาก็
เพิ่นสิไปผ่านอันนี้บ่เพราะว่ามันน้ำหนามมันบ่เป็นตะเข้านะผมว่า
ทาน เฮาก็ลามเอาเฮาก็ดูแลเอาคือบ่ต้องปล่อยให้เขาย่างกินเนี่ยเฮาก็คอยเบิ่งเอาว่าเขาสิผ่านบ่มันก็หากะห่านเป็นเรื่องธรรมดาของมันแต่เฮาก็ ลามไหม
โอ
ตอกลามเอาในช่วงน่ะช่วงที่มันว่างๆเฮาก็ตอกเฮ็ดเสือกสั้นๆไหมคะ
้ โอ้ระวังต้นนี่เนาะพี่เนาะ
ค่ะเขากินเขาก็ขี้ใส่เขาเป็นปุ๋ยไป ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าได้3 เดือนแล้วแต่เขาผสมมาแม่นบ่ครับ
ค่ะนี่เห็นบ่นี่ถ้าบ่แต่งมันสิเป็นจังซี่ ถ้าบ่เอาออกที่มันนะ
มี
ที่มัน งอๆที่พี่บอกว่ามันงอๆเนี่ยถ้าเฮาบ่ อีออกนี่บ่ปิดออกนี่มันสิร่วงมันสิขาดออกเลยไหมคะคือมันเบียดนะต่างลูกลูกนี้ก็ใหญ่ลูกนี้ก็ใหญ่ก็เบียดกันขาด
เขาแต่งแต่ซ้ำใดครับซ้ำนี่แต่งไปพี่นี่
แต่งไปเรื่อยนะคะคือดูแลไปเรื่อยเนี่ยเห็นบ่มันออก2ชุดได้ปกติเราสิบ่มีแบบนี้เด้ค่ะเนี่ย
โอ้
มันสิมา2ชุดเพราะว่าช่วงพฤษภามีหนาวมาน้อยหนึ่งหมอกลงตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เป็นหมอกลงก็เป็นจังซี่ว่าซั่น ไปเห็นตัวผู้ขึ้นมาเด้ไปสังเกตเด้อ สังเกตว่าตัวผู้สิมาก่อน ตัวผู้สิมาก่อนเดือนหนึ่งแล้วสิตัวเมียสิโผล่นำก้นโลดพืชตัวเนี่ยอินทผลัมนี่พี่สังเกตว่าคันตัวผู้มาเอ๊ะตัวเมียสิบ่มาบ่ผิดหวังมานำกันเลยแต่ตัวผู้สิออกก่อนตลอดตัวเมียสิบ่มาก่อนเด้
อ๋อ บัดนี้เดี๋ยวเรื่องของเกสรพี่เขาใส่เกสรเป็นพันธุ์ใดครับ
พี่ใส่ของเจ้าของเป็นบาฮีเนื้อเยื่อคือกัน ปลูกเอง
โอ้ตัวผู้ก็เป็นเนื้อเยื่อบาฮี
แม่นค่ะปลูกเองเนี่ยหลักฐานอยู่โน่นจันก็ยังมีอยู่
โอ้
เอามาพ่นเองเอามาเคาะเองเฮ็ดเอง
เขาได้ผสมแป้งบ่พี่
ผสมค่ะตรงมีส่วนผสมของแป้งคือกันแต่เฮาก็บ่ได้ผสมหลาย
ว่าสวนเขาเองเขาเฮ็ดเอง
แม่นค่ะแม่นเฮา
ตอนเขาเอาเกสรเพิ่นมาใส่นี่เขาใส่จักรอบแต่ละจันนี่ครับ
รอบเดียว
อุ้ยรอบเดียวติดเลย
แม่นค่ะรอบเดียวถ้าเกสรแข็งแรงรอบเดียว ถ้าเกสรข้างปีเนี่ยก็อยากเสี่ยงจักหน่อยสังเกตกลิ่นมันเด้อเวลาเฮาพ่นออกเนี่ยมันสิกลิ่น เหม็นๆน่ะ มันสิเป็นหึ่นๆเหม็นๆจักหน่อยน่ะเกสรน่ะคือทิ้งไปเลยบ่ต้องเสียดายซื้อแพงก็ต้องทิ้งไปเลย
ปกติ เพิ่นสิหอมแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวสิพาไปดมอยู่หั่น
โอ้
<laughs> มันสิหอมคือนมนี่เด้มันสิหอมคือนม
พวกชนะลงค์พวกเผิงเพิ่นบ่มักปานหยังติพี่ มาตอมเพิ่นบ่มาลักเอาของเฮาติ
มักอยู่ มัก เอาปีที่แล้วน่ะเนาะลองบ่ ปกติแล้วเฮาพ่นปุ๊บเฮาสิมีถุงน่ะขอบไป ถุงมันสิถุงขาวๆถุงสปันบอลน่ะแต่ว่ามันสิรุ่นที่เฮาผสมเกสรนี่รุ่นน้อยๆดอก ซ้ำจันเฮานี่ล่ะขอบไว้มานี่พี่ก็เลยบ่ขอบเนาะ พี่เลยบ่ขอบเอาลองบ่ขอบดูเฮ็ดเบิ่งเบิดนะ <laughs> ลองบ่ขอบดูเผิงเพิ่นก็มามันก็ไต่เพิ่นก็ตอมมึงเพิ่นนั่นแหละเอ๊ะมันสิพาเกสรหนีบ่เนาะนะคิดนะ
ครับผม
เอานี่ มันก็บ่นี่เด้มันก็โดกคือเก่า โดกคือเก่าบ่หนีบ่หนีบ่ไปไสค่ะได้อยู่แต่ว่าเฮา คือเฮาต้องเลี้ยงอันไหมเผิงคันเฮาสิเฮ็ดเผิงเฮาต้องเลี้ยงมันบ่พี่ว่ามันยุ่งยากหลายอย่างพี่บ่มีเวลาขนาดนั้น ก็เลยเอาพ่นเองนี่ล่ะจังซี่นะ
โอ้เอาชัวร์ๆเลย
ฉีดใส่เองพ่นเอง แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้มีบ่ปัญหาเรื่องการผสมบ่ติดบัดนี้ครับ
ผสมบ่ติดเนี่ยบ่ทันได้พอเด้อค่ะนอกจากสิบ่ผสมเลย พออะนะคือจงไว้ว่าจันนี่เด้อ ที่มีบางคนว่าถ้าซื้อไป 3,000 4,000 ไม่ต้องผสม มันก็จะติดเลยบ่แม่นอันนี้บ่แม่น ถ้าบ่ผสมก็คือมันยังเป็น3แฉกค่ะเป็น3แฉกเป็นลูกน้อยเป็นหลอดๆเดี๋ยวพี่จะพาไปเบิ่ง้
โอ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ผสมเพิ่นสิเป็นสามแฉก
ค่ะแม่นค่ะที่เป็น3แฉกเป็นน้อยๆ
ป้าดพี่ว่ามันบ่หลายสิป้าดมันบ่แม่นน้อยๆครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ
<laughs>
เนื้อเยื่อบาฮีนะครับ
มันบ่หลายปีนี้บอกเลยว่ามันบ่หลาย
แสดงว่าปีไก่ดกกว่านี้
ค่ะปีที่แล้วนี่มันสิอ้อมต้นเลยค่ะมันสิอ้อมต้นไปเบิดเลย อ้อมต้นบ่มีช่องว่างเลยนะไหมมันบ่มีช่องว่างเลย
บัดนี้เฮาให้น้ำให้ปุ๋ยจังไดครับ
ปีนี้ ให้น้ำบ่คะน้ำนี่ให้ทุกมื้อ ให้ทุกมื้อช่วงหน้าฝนยิ่งหน้าฝนน่ะยิ่งสำคัญด้วยการให้น้ำสมมติว่า ฝนจะตกวันนี้มันสิพยากรณ์อากาศบ่เฮามีแอป สมัครแอปไป
ครับผม
เบิ่งพยากรณ์อากาศสิมีฝนบ่ ฝนตกบ่มื้อนี้ถ้าสมมุติว่า ฝนจะตกวันนี้ จากเปอร์เซ็นต์เฮาสิเบิ่งเลยค่ะ เฮาเปิดน้ำก่อนเลยอยู่สวนนะคะบ่รู้ว่าสวนอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เปิดน้ำก่อนเลยเพราะว่าเวลาฝนมามันสิน้ำหลายแม่นบ่
ครับผม
น้ำหลายมันสิบ่ดูดมันสิบ่สำลักน้ำนะแหม คือมันได้น้ำแล้วจ้ะถ้าแม่นฝนมามันก็บ่ได้สำลักน้ำถ้าผู้ใดบ่เปิดคือปล่อยมันแห้งหน้าดินแห้งจ้ะเวลาฝนมามันสิ อึบอึบอึบเอาจังซี่นะมันสิดูดกินหลายจ้ะ
โอ้เพิ่นสิกินหลายเพิ่นสิจุกลูกเพิ่นสิแตกบ่ครับ
ขามัน สิแตกค่ะมันสิแตก
โอ้ยพี่น้องครับ
ค่ะมัน ของ
บ่แม่นแนวง่ายปานใดตัวนี้
บ่มันต้องมันสังเกตค่ะเวลาเฮ็ดอิหยังก็ต้องใส่ใจจักหน่อยแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะเฮ็ดแบบนี้เนี่ย มันคือแตก ลูกมันคือบ่งามลูกมันคือบ่แตกแบบนี้มันเป็นเพราะอีหยังจังซี่นะเวลามีมดมีหยังนี่ก็ต้องเบิ่งน้ำจันนำถ้ามดขึ้นไปนี่สิมีเพลี้ย ขึ้นไปเลย อันนี้สิอยู่สวนนี่สิใช้น้ำปูนไหมคะน้ำปูนเคี่ยวหมากเฮาเนี่ยเอามาพ่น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 
โอ้
ฆ่ามดฆ่าเพลี้ยแม่นค่ะ
ป้องกันมด แต่ว่าสังเกตเบิ่งอันนี้ไหมพี่
ป้องกันบ่ได้ดอกแต่ว่าสิฆ่าเพลี้ย
มีสงสัยว่า อันปูนแดงๆถ้าแม่นปูนที่แม่นสีนั่นพี่
อ๋อใส่ค่ะอ๋อนี่บ่
ยุค ครับผม
ปูนแดงๆนี่ก็คือ อันนี้มันเป็นปูนท่าอันนายางได้ไหมคะนี่เขาป้องกันเชื้อรา
โอ
ป้องกันเชื้อรา
้
เวลาเขาตัดการน่ะเขาต้องแต้ม เพราะว่าเวลาฝนเวลาอย่างมันมีเชื้อรา เชื้อรามันสิมานี่ป้องกันเชื้อราได้ อีกแบบนึง
โอ้ได้ระวังทุกขั้นตอนตัวนี้ครับ
ทุกขั้นตอนค่ะ ใส่ใจทุกขั้นตอนนังสันมัน
3 เดือนพี่น้องเอ้ย3
ค่ะ
เดือนเบิ่งเนี่ย อีก2 เดือนกว่าๆบ่พี่
อีก2 เดือนค่ะอีกกรกฎาก็ได้กินก็ได้ชิมแล้วค่ะลูกค้า <laughs> ลูกค้าทางโน้นสะอาดก็หลายอยู่เด้
โอ้เดี๋ยว
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับเปิดสวนนี่อย่าพลาดเลยสวนนี่นะครับ
กรกฎาเนี่ยค่ะนี่เห็นบ่ แต่เฮาบ่ขอมค่ะแต่เฮาบ่คุ้มนี่เฮาบ่คุ้มลูกมันก็สิบ่ได้คุณภาพ เฮาสิเฮ็ดให้มันคุณภาพดีๆเฮาก็ต้องใส่ใจลงทุนจักหน่อย นี่เห็นบ่
มี
เห็นไหมเนี่ย
เอาอันนี้เขาปล่อยบ่พี่คือจังได
ปล่อยตั้งปล่อยนะคะตั้งปล่อยให้เบิ่งว่าถ้าเฮาบ่คุ้มเด้อ มันก็สิเป็นจังซี่จังซี่นะคะมันก็สิลายเห็นบ่ แตกต่างกันบ่ที่ว่าเฮาคุ้ม มันจะแตกต่างกันนะคะนะ มันจะโตเร็วนะ
พร้อมกันบ่ครับนี่
แม่นค่ะ มันสิใหญ่เร็วหรอผิวมันก็สิเนียน
เอาพี่น้องเบิ่ง <laughs> ผสมพร้อมกันเอา
<laughs> ค่ะ ผิวมันก็สิเนียนค่ะผิวมันก็สิเนียน
คนละเรื่องเลยบัดนี้
อันนี้นี่อันนี้ผสมตั้งปลายเดือนนะคะนี่
เขาได้เอาอีหยังมาฉีดบำรุงหน่วยเพิ่นบ่ครับตอน ระยะนี้
บ่ได้ฉีดค่ะบ่ได้ฉีดก็คือให้ทางน้ำมานะ ให้ แคลเซียมโบรอน
พี่ใต้เว้าสู่พี่น้องฟังนี่เฮาเตรียมหลุมจังได๋สมมุติว่าผู้เพิ่นอยากปลูก
เตรียมหลุมบ่คะ ตอนปลูกเนาะ ขุดลงลึก เม็ดหนึ่งกว้างเม็ดยาวเม็ด แต่ว่าเอารถแมคโครเด้เฮาบ่ไหว <laughs> ถ้าสิมาขุดเองก็สิบ่ไหว บางคนมันพื้นที่น่ะตรงนี้น่ะมันสิเฮ็ดยากจักหน่อยค่ะเพราะว่ามันเป็นขี้หินไหม
ขี้หินนะครับพี่น้องเดี๋ยว
ค่ะแม่นขี้หิน
ให้พี่น้องเบิ่งสวนเพิ่น
ค่ะ เป็นหิน
บ่แม่นหินหน่อยๆนะครับเป็นอีหลีอีหลอเลยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเป็นลูกรังเลยเนาะพี่น้อง
ค่ะเป็นหินลูกรังมันก็เลยถ้าขุดเองก็สิลำบากไหมคะก็เลยต้องใส่แมคโครมาขุดแล้วก็รองพื้นเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังเฮานี่ล่ะเศษดินเศษหญ้าเศษไม้เฮานี่ล่ะลงไป เตรียมไว้อยู่ประมาณ 3-4 เดือนนี่ล่ะค่ะ
ปูส้นนี่เป็นตัวผู้บ่ครับ
แม่นค่ะนี่ตัวผู้นี่จันตัวผู้จะประมาณนี้ นี่ค่ะ เนี่ยออกมามัน
โอ้นี่เป็นตัวผู้
ถือว่าหลงฤดูเด้เนี่ย
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะคือช่วงนี้เนี่ยเขาสิเก็บเกี่ยวแล้วมันสิบ่มีของพวกนี้ขึ้นมาเลยเด้ นี่ล่ะอากาศ คิดว่าอากาศเมืองไทยนี่มันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เพราะว่า พฤษภานี่จะไม่มีเลยจันทร์จะไม่แทงเลยอันนี้มันแทงมาตั้ง2 รอบเนาะ แทงเดือนกุมภาจนว่าผสมเสร็จจนว่าห่อแต่งเสร็จ
โอ้
จันทร์ขึ้นมาอีกว่างเดือนพฤษภาน่ะได้ผสมใหม่อีกนะ คันตัวผู้เนี่ยก็บอกขึ้นมาก่อนเนี่ยสิบ่มีเกสรเลยเพราะว่ามันเบิดหนามันแล้วไหมคะ
แต่ว่าได้ยินมาว่านะครับพี่น้องครับโดยธรรมชาติของเพิ่นกันปลูกพร้อมกันตัวผู้นี่สิมาก่อน
แม่นค่ะ
นะครับธรรมชาติเพิ่นสร้างมาจังซั่น
ธรรมชาติมันสร้างมาก
10 ต้นนี่พ่อบ่พี่กับสวนเฮา
พ่อเลยค่ะพ่อเหลือพร้อม
พี่ใต้ครับมาถึงช่วงท้ายนี่อยากให้พี่ใต้ฝากกับพี่น้องเฮาเนี่ย สำหรับผู้ที่คิดว่าอยากปลูกอยากเฮ็ดอยากทำ มันคุ้มค่าบ่มันเป็นตะปลูกแต่เฮ็ดบ่อินทผลัมนี่ครับ
ค่ะ พี่น้องคนไหนนะคะเกษตรกรที่อยากหันมาปลูกอินทผลัมเนี่ยคิดบ่ออกว่าสิปลูกอิหยังก็ลองเบิ่งก็ได้ค่ะลองเบิ่งซะก่อนอย่าไปคิดว่าปลูกแล้วสิไปขายไสลองปลูกซะก่อนปลูกให้มันได้ซะก่อนบ่อึดดอกหม้องขายค่ะ
พี่จะแนะนำเป็นแบบใดเนื้อเยื่อหรือพอเม็ด
เป็น ถ้าพอเม็ดบ่อยากแนะนำค่ะเพราะ มันรสชาติบ่ถูกใจปานใด ก็คือถ้าสิปลูกน่ะถ้าสิลงทุนอีหลีน่ะ บ่อยากผิดหวังก็คือปลูกเนื้อเยื่อดีกว่าค่ะเพราะว่ารสชาติมันสิดีกว่า
โอ้รสชาติเพิ่นจะได้กว่า
ค่ะแม่นค่ะมันสิบ่ติดฝาด
เพราะว่าการบำรุงรักษาการดูแลต่างๆมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่ะ คือกันค่ะท่อกัน แม่นค่ะ สิปลูกเนื้อเยื่อสิปลูกเพาะเม็ด บำรุงรักษาส่ำกันเวลาส่ำกันแต่ว่าคุณภาพน่ะเนื้อเยื่อสิดีกว่า ค่ะ อยาก
ก็ฝากให้ปลูกเนื้อเยื่อบ้านเถอะ
ค่ะ ตัดสินใจค่ะตัดสินใจปลูกเนื้อเยื่อดีกว่าค่ะ
โอ้แต่มันแพงเด้พี่
มันแพงมันก็คุ้มค่ากับการลงทุน <laughs>
<laughs> บัดนี้ อยากให้ฝากกับพี่น้องคันผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งศึกษาดูงาน
ค่ะ
แล้ว
ทางสวนเฮายินดีต้อนรับ
พิกัดสวนเฮาบอกอีกเทื่อนึงนะพี่
อยู่บ้านคำลองค่ะหมู่7ตำบลท่าลีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะหันมาบ่ถือก็โทรหา 0645956370 หรือว่าโอ้ยอยากกินเด้คืออยู่ไกลแท้สั่งได้ค่ะสั่งออนไลน์ก็ได้ เข้าไปในเพจ สวนทิตยา อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อเลยค่ะ
สวนทิติยา
แมนค่ะ
อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อ 100%
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามื้อนี้มีกับมาน้ำอันนี้แหละพี่น้องครับ <laughs> เปิดเบิ้งปักหมุดนะครับโอ้ยคันมัน GPS พาไปหลงหม่องคือที่เขาโคกเขาป่า นะครับเฮาสิเปิดสวนปีนี้ประมาณเดือนไหนพี่
ก็ เปิดสวนนี่สิประมาณกลางเดือนกรกฎาค่ะ มาซิมได้เด้อค่ะ มาซิมมาซื้อได้
โอ้ก็แสดงว่าเฮามา
ค่ะ
กรกฎานี่ในห่วงกลางเดือนไปนี่ก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ให้แม่ได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเนาะพี่เนาะ
ค่ะพาแม่มานำอาจสิมีโปรโมชั่นดีๆก็ได้ค่ะเดี๋ยวทางเพจสิ
นาน
ติดตามทางเพจดูๆค่ะเดี๋ยวสิมีหยังเคลื่อนไหวแล้วสิบอกค่ะ ค่ะ
นะครับให้พี่น้องเขาไปติดตาม
ค่ะ
นะครับเรื่องความรู้เรื่องต่างๆบ่มีกักอยู่แล้ว
แมนค่ะบ่กักค่ะ
อยากให้พี่น้องเฮามีอาชีพเนาะพี่เนาะ
แมนค่ะซอยเหลืออันใดทางไหนก็อยากซอยกันนะคะ
นี่เป็นอินทผลัมเนื้อเยื่อ บาฮี
ใช่ค่ะใช่ใช่
กินสดเนาะพี่เนาะ
กินสดค่ะแซ่บพร้อม
เอาพี่น้องครับจังใดกะ
ค่ะ
แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกัน นะครับผู้ละเปิดสวนแล้วมีกสิมาน้ำมัว
<laughs> เชิญค่ะเชิญเชิญค่ะ
สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมอีกเทื่อนึงนะครับชมบรรยากาศนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันต้องขอบคุณพี่ใต้นะครับที่ให้ข้อมูล นะครับผมหอมปากหอมคอสำนีพี่น้องครับคลิปหน้าพอกันไหมพี่ใต้ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอบัคุณค่ะ
บ